ช่วงนี้เราอยู่ในดินแดนที่ทุกคนเรียกว่าอุดมเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์สังเกตชายเขาทำงานกันสาหัสเลย ต่างจากพวกเราที่กำลังจะไป เล่นน้ำกัน จะไปหาหอยนะเอาง่ายเลย อันนี้ก็โชเฟอร์มือขับของเราเอง เบื้องทางเนี้ย
เข้าอ่ะ
พี่พี่พี่ ตั้งลง
โอ้ยบอกว่าเด็กเลย
เฮ้ย ก็ได้อ่อนนั่นมาสับ
ว่าเดี๋ยวบ่วงว่าแต่ว่าเรามีเรื่องบ่วง
เทิงคูเทิงว่วง มาครับมวนมวนน้ำกันครับมื่อนี้หาปลาครับ
ตัดเอาแม่อยู่ก็ได้วะ
เนี่ยสังเกต เขาร้อนมากถึงกับต้องแยกถอดกระดุมออกเลย แล้วก็ขับรถ ชมลมไป เนี่ยมองกล้องด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับวัดป่านะครับ สวยงามครับ
ได้ว่ามันจะมีป่า
<laughs> สังเกตง่ายๆครับวัดป่ากับวัดบ้านเนี่ย
ฟังเสียงเออ
ไม่มีป่า
ฟังเสียงจักรจันทร์
เสียงจักจั่นก็มีครับ หาป่าครับ
ไปหาป่าครับ
แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นวัดป่าทรงธรรมอีกนะครับมีสองวัดครับ วิวนี่สวยมากเลย มากับซาเล้งตัวแรง เครื่อง วี แปด twin turbo ความเร่งที่ ศูนย์จุดห้า อัตราการไหลเวียน
ตอนนี้
ห้า ศูนย์จุดห้า วินะครับ
ตอนนี้เข็มไม่ห้างแล้ว
<laughs> แต่ว่าเข็มไม้ไม่ขึ้นนะครับ น้ำมันก็จะหมดนะครับ ก็อยากจะมีสปอนเซอร์ประจำตัวนะครับ สปอนเซอร์น้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันยิ่งถูกครับตอนนี้เรียกมาเป็นนะครับสปอนเซอร์ <laughs> ทางนี้ก็เป็นคนงาน
เราก็มาเจอเพื่อนของเรา
ตัดผักเอาลกผักนะครับ
เราก็มาเจอเพื่อนของเรา
นิ่งเลย นี่ครับ เป็นวิวที่สวยงามครับอุดรธานีครับ นี่ครับ <coughs> มาเที่ยวได้ครับก่อนจะมาเที่ยวก็มาเลี้ยงเหล้าผมก่อนเออมาเลี้ยงเบียร์ผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวนะครับ <laughs> เส้นทางเนี่ย สวยงามครับ
มันเหมือนกระบะ
อาจจะมีหลุมแต่ว่าก็ นี่แหละครับมันค่อยคืนเคงครับถ้าไม่มีหลุมมันไม่คืนเคงครับ <laughs> มัน
พื้นเคียงได้ยังไงล่ะถ้ามันไม่มีหลุม
<laughs> มันจะคืนเคงได้ไง
โคงเคงเหรอ พื้นเคียงแล้วโคงเคงเนี่ยเหรอ
เสียงลวดช็อตหมาก็ดังเจอเกินนะครับ <laughs> เขาไม่ช็อตหมานะครับ หมาใครดื้อๆเนี่ยก็ระวังนะครับ นี่ครับ จุดหมายเราก็เถียงนาหลังคาสีแดงนะครับ
ที่โนี่คือเคยมีการกำหนด
ครับ สังเกตโชคอัพเนี่ยก็ดีนะครับไม่มีเสียครับซาเล้งรุ่นนี้นะครับซาเล้ง <laughs> ซาเล้งนี่ ซาเล้งรุ่นนี้นะครับ
เดี๋ยวสังเกตดูปั๊มวาล์วนะครับ
ครับ
ดูโช้คครับโช้คแตกนะครับ น้ำมันเครื่องเดิมเลยครับ น้ำมันเครื่องเดิม
อาจจะมีเสียงลมรบกวนนะครับเพราะว่าไม่มีไมค์ดีๆนะครับ อ่า
แต่มีไม่ดีๆก็สนับสนุนก็ได้
<laughs> วันนี้มาขอแต่สปอนเซอร์นะครับมาขอแต่เงินนะครับ <laughs> มีไมค์ดีๆก็ส่งมาได้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่ไว้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube ของเรานะครับป๋องแป๋งครับ
ป๋องแป๋งครับ ซุยชี่ชี่ครับ
ซูชิครับ นี่ครับเป็นการ <coughs> นี่คือ
อ่ามาถึง
<coughs> เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่เอาดินในสระเนี่ยมาใส่ที่มันก็ จะเป็นเป็นเป็นดินดีนะครับ
โอ้พริกนะ
เออนี่ครับ
เสียดายแล้ววะ
มาเหมาเอาก็ได้นะครับพริกก็มีครับเยอะแยะไป
จมพริก
<laughs> ถมเลยนะครับ จะได้เกิดมาต่อนะครับในปีหน้าก็ได้เก็บอีก นะครับ ผมจะไม่ตัดต่อนะครับจอดก็คือจอดครับ นะช็อตต่อช็อตเลย <laughs> โอ้ย โอ้โหเลยว่าเจอเขานั่น โอเคนะครับดับเครื่องไปที่เรียบร้อยนะครับนี่สังเกตรถไม่มีควันนะครับ มีควันไม่มีควันไม่ขายครับคันนี้นะครับเอาไว้ไปหน้ามาหลังเลยครับ <laughs> สังเกตวิวนะครับฟ้าครึ้มๆก็
ไปนามาเฮียนครับผม
บรรยากาศดีครับ นะถ้าใครมาได้เป็นเมียผมนี่โอ้ยผมพามาเที่ยวทุกคืนเลยครับ มาเล่นนาครับบ่เรียนได้หรอ <laughs> โฆษณาเจ้าของผม ไปดูที่สระกันเลยครับ <coughs> นี่ครับคือ <coughs> จุดหมายของเรา ที่จะมาเล่นน้ำนี่นะครับในถังนี่นะครับ กะว่าจะมาหาปลากันในถังนี่กับสองคนนะครับ
ถุยตะกะ
<laughs> พูดเล่นครับนุ่นครับ บ้อนใหญ่เลยครับต้อนรับนะครับ ก็เป็นวิวที่สวยงามครับ ฝากกดติดตาม follow แชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ
แดกข้าวกันก่อนนะครับ
<laughs> แต่ก่อนจะ ลงนี่ก็ชาร์จพลังกันก่อน กินข้าวนะครับ อันนี้ก็กล่องข้าวครับถ้าใครไม่รู้จักก็บ้าแล้วครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวคุณจะอธิบายทำไมวะอธิบาย อธิบาย อธิบายทำไมวะ
นี่ก็คือปืนสำหรับเถียงนานะครับมายิงไล่ขโมย
อืม
ไส้แตกกันแน่นอนครับ
<laughs> ป้องกันตัวครับ ส่วนนั้น เอ็ม ร้อยนะครับเขาไม่ได้จ่ายครับผมแค่อยากโฆษณา
ก็ไม่ได้จ่ายนะครับ
<coughs> ครับถ้วยสามรามกรก็เต็มที่ครับ
กินเต็มที่ครับขี้เต็มกางเกง
อ้าวเชิญนั่ง
เอามาว่าจะสั่งมา
ที่พ่ไต่บ่
ตายยังไงเดินมันไม่ชีวิต
เดี๋ยววางกล้องก่อนนะครับ
โอ้ชีกระป๋องใช่ไหม นี่ต้องเอาเกือบห่อมาเลยนะ
ถ้าถามว่ากล้องผมใช้รุ่นอะไรถ่ายนะครับผมใช้ฮีโร่นะครับซัมซุงฮีโร่ เป็น สูตรใหม่นะครับ ก็สังเกตว่าเราจะมีปลา มีสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับ อาหาร <laughs> มีพืชนะครับคือแก้วครับ
เจียวปะ โอ้ท้องร้องนะเนี่ย ท้องร้องจ๊อกจ๊อกขนมครับโจ๊กไม่มีครับ
มีแต่กะปิเอาไหมครับ ครับจำแก้วครับโอ้ยมองนั่งสูงๆก็มี นั่ง ลงแมน YouTube เลยว่าคลิปนี้ ลงไว้เบื้องเรียนได้ไปยังเฮา
นี่คือแจ่วจากคุณยายอ้วนนะ
ค่าเอออีกอย่างก่อน <laughs> ค่าตอบแทนเขาคือหอยนะครับ
หอยที่ผมนะครับ
โอ้มาแลกกัน โอ้ย หิวข้าวครับเวลาบ่ายครับ เมนูบ่ายนะครับ อืมโอ้
โอ้
จะเสียบขนาดเลย
วันนี้ผมกับมารีวิว หมูยอ ถึกลักอนามัย มารีวิวที่ร้านไม่ใช่ว่ามันซิกเก้นรันนะ เป็น
เขาบริใจดอกแต่ว่าอยากรีวิว
<laughs> สปอนเออไอ้ร้อยเห็นไหม
อืม
เขาจะบ่ให้จักบาทเลยแต่อยากรีวิวซื่อๆครับ
มันแซ่บเนาะพี่
เคลียร์กันมากวางกันมาเองสิ
กินแล้วก็มีพลัง ครับ ขอตัวกินข้าวครับไป
ปล่อยพี่สองรถ
ปอกันมองเอาปลาหมดแล้วครับ